สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับตูเดอร์อยู่ที่ดานสงเม็กของสปกปรลาวไซแดนลาวไทยวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานั่งเล่นนะวิอนห่านของเพลินแมนตั้งยุติธแ้มทางหง่เลยสถานที่โมโอเจาะายและนี่ก็แม่นหน้าตาของหา่านขจ้านะสถานที่แม่นกว้างขวางออกแบบได้ดีขนาดเลย ่านของขาเจ้ากับพวมเปิดแต่บอดเดือนอยวกใาเข้าไปเบิ้งข้างในกันแหละและตอนนี้กัเวลาเกามุง่งปลายเกามุ่งเครื่องนี่แหละลูกค้ากับสีบัวลายบันไดแต่กับเหมาะสมกับกนนารนั่งหลินอยู่คนบ,บนัวลายป่วยอัดสูงใบใบเรือว่าส1มสิบเอ็ดสิบสองมุ่งคนกระเลิมร้ายแล้วสำหรับภายในหาน สีสันหนาตากะลักษณะคือกะไมันมีสสวนทั่วไปแต่ละจุดหมงนางลินกะเห็ดได้ลงโตโดีถ้าจากส่วนเคาน์เตอร์ใหม่น้อยหนึ่ง mm hmm. ก็เป็นห้องโถงน้อยๆสำหรับไหวยางหาบนหนังจิบกาแฟหรือซาเคียวนะแต่ละมุมแต่บอนมันจะมีวิวแนวนี้บอนเลยจะบอเป็นมุมปิดเป็นมุมเปิดเลย ตอนที่จะย่างเขามาฮะนะแนมเบึงคือจังหวัดใหญ่ๆแต่เขามาทางในนะมันจะเป็นแบบมินิมอลนะส่วนลายเขาจะมาคุ้นเคยอาหารอเมซอนแนวแบบก็คือเฮือนหลังน้อยๆนะแต่ว่าแบบนี้จะต่างจากแบบเดิมที่เขาเคยเห็นอยู่ในปั๊มกุฏิทอแบบนี้คือว่าลงตัวลายน,าน่าสนใจและนั่งลินจิบกาแฟนี่คือสีแซบคักแหละ โูที่มาเป็นขอบขั้วใหญ่นะแนะนํำห้องนี้เลยเอาอยากนั่งทางหนอกก็ได้นั่งทางในก็ได้แต่ถ้ามาหลายคนแนะนํำเป็นห้องนี้นะจะกวงขวงขวงห้องหับแขกเดี๋ยวหลายโต๊ะมันหลายหน่วยแต่ละบอน่ะเอาสามารถแนวเห็นทางหนอกได้และโต๊ไปสิบห้าอย่างหกไปเบ่งทางหนเด้อนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหานของกระจนะ าอายุปักซีเหตุใดเนี่ยคนคือสิบเขา้ายกว่าเก่าอีกละบรรยากาศดีๆีาใส่บัวได้แ,แบบนี้นะสำหรับปูโมักนางหงแอนะอยู่ทางนอกนี่ก็มีตู้าลายหน่วยห้องครับเขกลายทานมาแวนนางหลินจิบกาแฟนะเดะนี่ก็แมนส่วนบันไดของเพิ่นเป็นทางเสื่อมต่อไปหาห้องนำ ด้านหลังของห่านหะงำนำเพื่อนกระปาบักกใหญ่หนึ่งนะหนึ่งเ่แต่เกื่อนของพนักง,งานที่เทวแมนนีแมนหงนำเดอ้อหงนนำสามารถแสงรวมกันได้เม,มนว่าจะเป็นะจะเป็นแขกอยู่ในหกักแขกทั้งอื่นที่ว่ามาเทียวนะเรียกว่ามันแต่ภายในบมันแต่าพานอกบอลนำกรสามามาเขา่าหงนนำนี้ได้ บวได้เสียงเงินเดอร์บรรทัาน,น้ำเขานะกะเห็ดสะอาดดีกวางควงอันนี้ก็แม่นน้องนำไส้และทุกๆมือก็มีพนักง,งานทําความสะอาดเพิ่งเขาทําความสะอาดเป็นตละระยะนะสำรุดทั่วของื่อเทียวนะบบมีปัญหาเลยห้องน้ำนี้ห้องหมใดส่วนโซนทั้งหนอกกสิเป็นเดินหยา จะเป็นวิวต่างๆที่เฮานั่งอยู่ทั้งในแาละกะ้กกาแนมออกมาทั้งนอนอจะเห็นแต่วิวแนวนี้แหละกะ็โอเคอยู่ได้ละมันสบายใจดีะกะ็เป็นส่วนโตแดรบรรยากาศก็ดีดี่ก็ต้นหม้พนามาลงนะถ้ามันแตกงาแตกใบนะบอกเลยว่าสุดยอดราคาเครื่องดื่มพนก็คือกัน ราคาเดียวกันเัดกับบดได้แพงบดได้ถือราคาตัวประเทศมันสำกำหนดไปเลยเด้อไปลองเด้อ